ค่ะ ชื่อน้ำฝนจิราพรค่ะเป็น
ครับคุณน้ำฝน
HR Officer นะคะ ทางด้าน
ครับ
ฟู้ดจากบริษัทเดลต้าเอลเมกค่ะ
ครับ ครับผมตำแหน่งงานที่จะ
ครับ
search กับเราเป็นตำแหน่งอะไรครับ
Sales Engineer ค่ะ เกี่ยวกับไฟฟ้า
Sales Engineer ชื่อนี่เต็มที่อยู่แล้ว ทีนี้
ครับ
Sales Engineer มันจะแคบนิดนึง ถ้าเป็นพวกแบบ Technical Sales พวก Project Sales เอาไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะ ใช้ร่วมกันได้ค่ะ
ได้นะ
โอเคนะฮะแต่
ครับ
Marketing Engineer เอาไหมครับ อาจจะ
ไม่ค่ะ
ไม่เอานะครับ
ไม่ตรง อันนี้ผมถามนิดนึงแล้ว ถ้าชื่อตำแหน่งเขาไม่ได้เป็น Sales Engineer แต่เขาจบ Engineer เอาไหมครับ
วุฒิการศึกษาก็อยากได้เป็น Engineer อยู่แล้วค่ะ โฟกัสว่าต้องจบแต่ขอเป็นจบ
อ๋อ
Electrical
โอเค
ครับ
Engineering มาก่อนละกัน
แปลว่าถ้าจบวิศวะไฟฟ้าแต่ชื่อตำแหน่งไม่ได้เป็น Sales Engineer เป็น Sales เฉยๆ หรือ Sales Representative เอาถูกไหมครับ
เอาค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราใส่
อ๋อ
Sales Representative ธรรมดาไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปกรองนะครับ
ครับ ครับ
Product หรือว่าความรู้อะไรที่จำเป็นต้องมีนะ Project Sales เดี๋ยวผมเลือกไปด้วย
ครับ
Sales Executive นะอ่ะโอเค คุณเจรพรมีคำอะไรที่อยากเจอไหมครับ Electrical
Process Automation ละกันค่ะ
Process Automation
Process Automation นะฮะ
ครับ
อี แอนด์ ไอ ได้ค่ะ
อี แอนด์ ไอ
Electrical and Instrument
ครับ
โอเค ด้านล่างระบบก็จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีอันไหนที่เข้าข่ายไหมครับ หรือ keyword เป็นภาษาไทยเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
งั้นเพิ่มตัว Heater ค่ะ
Heater โอเค Heater
เออ ครับ เออมีตัวไหนที่ใกล้เคียงอีกไหมครับหรือเข้าข่ายน่าจะประมาณนี้
ไม่ ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปลองดูผลลัพธ์เบื้องต้นก่อนนะครับ
นะครับ อันนี้ก็จะจับเซลล์ทั้งหมดเลย แต่ว่าก็จะแคบมาด้วย keyword นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
อย่างคนแรกเป็น Sales Engineer Sales Engineer แล้วก็ Robotic Process Automation นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูคนถัดมา Sales Engineer นะครับ Heater System โอเคนะฮะ
ครับ
คนนี้ Sales Engineer นะครับ อี แอนด์ ไอ Control นะฮะ
ครับ
ลองดูเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวตรง keyword นะครับ ที่มาลองกดให้นิดนึง โอเค อ่า โอเคนะฮะ สไลด์ลงมานะครับ เดี๋ยวคนถัดมา Sales Engineer โอเค Process Automation นะครับ Pneumatic ประมาณนี้อย่างนี้ถือว่าตรงไหมครับ step หนึ่ง
ได้ค่ะ
เบื้องต้นนี้
ได้
เพียงแค่เราจะไปคัดกรองอีกเรื่องของช่วง
ครับ
นะ
อายุแล้วก็เรทเงิน
ช่วงอายุกับรายได้นะครับ
งั้น งั้นเดี๋ยวลองดูนะครับอะไรซีเรียสสุดก่อนครับคุณจิรพร
ครับ
เดี๋ยวผมลองกรอง
อายุหรือรายได้ครับผม
เอารายได้ก่อนค่ะ
รายได้นะครับ
รายได้ประมาณเท่าไหร่
รายได้เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทค่ะเอาช่วงนี้ค่ะสองห้าถึงสามห้า
พอสองห้าถึงสาม
งั้นไม่เกินสามห้าโอเคงั้นถ้าอย่างนี้ผมแนะนำคืออันนี้มันจับจากเงินเดือน
ครับ
candidate นะครับ ถ้าปัจจุบันเขารับอยู่ต่ำกว่าสองห้าได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ได้
ได้นะ
ได้เนาะ
ถ้างั้นก็เอาแค่ maximum ค่ะ
ได้งั้นเอาแค่ maximum
งั้นเราแอปไปที่สามห้าก็พองั้นดูที่ฐานเงินเดือนก่อนนะฮะ
อายุด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะ
ครับ
งั้น
เป็นช่วงยี่สิบห้าถึงสามสิบปีอะค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสาม
อ๋อช่วงยี่สิบห้าถึงสามสิบ
นะครับยี่สิบห้าถึงสามสิบปีโอเค
ครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าในสื่ออื่นๆนะครับ ถ้าหลายๆคนเคยใช้เนี่ยก็เชื่อว่าในเรื่องของการกรองอายุหรือว่าช่วงเงินเดือนทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่าในระบบของ JobTopGun น่ะก็จะมีตัวนี้ช่วยให้เจอคนที่ตรงกับที่เราอยากได้มากขึ้นนะครับ
หนึ่งอันนี้ก็จะย่อยลงทุกคนรับอยู่ไม่เกิน
อ่า
สามสิบห้า นะครับ
ใช้งานง่ายด้วยนะ แค่ใส่ฟิลเตอร์ไปคลิก search ปั๊บนี้ขึ้นมาแล้ว
ก็จะได้คนที่เขาอยู่ในกลุ่ม
ครับ
product เดียวกัน แล้วก
ค็รับ
ช่วงเงิน เท่าที่ดูแล้วน่าจะได้กรองเพื่อที่จะหาคนที่มีประสบการณ์ในกลุ่มลูกค้าเดียวกันนะคะเป็น oil gas โรงกลั่นหรือว่าปิโตร
ครับ ครับ อ๋อเป็นกลุ่มธุรกิจนี้นะครับ
ค่ะ
โรงกลั่นอะไรอย่างงี้ด้วยจริงๆพวกคำว่าโรงกลั่นอะไรพวก boiler อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเพิ่มไปใน
ครับ
keyword ด้วยก็ได้
keyword ได้ครับ
พวกนั้นใช้ได้ไหมครับคุณจิรพร
Boiler นี่ไม่แน่ใจค่ะ ใส่ keyword ที่ว่าเป็น refinery หรือว่า oil and gas ปิโตร
อ่าโอเคโอเคดีครับโอเคโอเค refinery แล้วก็
ครับผม Oil refining ครับผม
โรงกลั่นภาษาไทยได้นะ
ครับ
ได้ค่ะ
ใช้คำว่า oil refining พวกนี้นี่ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้นะฮะ
Oil refining นะครับ
Power plant ได้ค่ะ
power plant เนี่ยโอเคครับงั้นจริงๆแนะนำให้ใส่ไป
ด้านล่างได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นะครับ
ครับผมทีนี้ด้านล่างมีให้เลือกเยอะเลยนะ oil gas น้ำมันโหมี keyword เยอะมากเลยนะเป็นคำแนะนำ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้ก็จะพบเพราะว่าด้วยช่วงอายุมันแคบนะครับเพิ่ม
ครับใช่ฮะ
เพื่อให้เจอผลลัพธ์เยอะขึ้นได้นะฮะ
ครับแต่ keyword เมื่อสักครู่นี้ที่ใส่เพิ่มเข้าไปก็จะมีขึ้นมาให้เห็นละ power plant อย่างเงี้ยจะขึ้นมาละ
ประมาณนี้นะครับนี่
ครับ
power plant oil and gas นะครับ
ครับ
โอเค
ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ตรงกับคุณสมบัติที่อยากได้อยู่ไหมครับ
ตรงค่ะ ยังตรงได้อยู่ค่ะ
ตรงอยู่เนาะครับผม
แต่โดยรวมผมว่าจริงๆวิธีการก็น่าจะประมาณนี้ครับคุณจิรพรดูผลลัพธ์โดยรวมแล้ว happy หรือยังมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับ
เบื้องต้นโอเคค่ะ อย่างน้อยก็มี
ครับ
choice มีตัวเลือกไปสมัคร
ครับ
แล้วก็ค่อยไปลุ้นกันเรื่องของความสนใจของเขาค่ะ
อ่า
ครับ
ว่าจะตรงกับเราหรือไม่ค่ะ
ครับอันนั้นก็ต้องฝากทางคุณจิรพรไปจีบ
ครับ
candidate ต่อด้วยผมคิดว่า
challenge ของ HR เนี่ยปกติ Recruit เวลาที่ challenge นะนอกจาก challenge ในเรื่องของการ search แล้วยัง challenge ในเรื่องของการเจรจาต่อรองด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นกำลังใจให้คุณจุฬาภรณ์นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ